สวัสดีครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาที่ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เป็นสถานีที่ติดตั้งเรื่องเกี่ยวกับระบบแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็นำเสนอนะครับ ชุดโคกหนองนานะครับ นะครับ ชุดโคกหนองนานะครับ เป็นชุดจากพลังงาน แสงอาทิตย์ แล้วก็เป็น magnetic power หรือว่า โซล่านะนะครับ นวัตกรรมโซล่าไอพลังงานแม่เหล็กของเรานะครับ
นี่เลย
เป็นชุดเล็กนะครับ เราชุดนี้เรา จัดไว้ให้นะครับสำหรับ
โคกหนองนา
ชุดนอนนา ชุดโคกหนองนา หรือว่าชาวไร่ชาวสวนนะครับ ที่อยู่ห่างไกลไม่มีไฟฟ้าไปถึงนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแผง ต่างๆนะครับ มีอยู่ประมาณสองแผงนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ สามารถที่มี ทีวีนะมีทีวีนะครับ นี่คืออินเวอร์เตอร์นะครับ เวลาเก็บพลังงานจากไฟฟ้านะครับ ก็จะมาผ่านมาที่แผง แล้วก็มาที่ที่ชัตเตอร์ แล้วก็มาที่ตัวอินเวอร์เตอร์ แล้วก็ถ่ายมาทาง แบตเตอรี่นะครับ
แบตเตอรี่ค่ะ
แบตเตอรี่ของเราก็จะเป็นแบตเตอรี่ในส่วนของลิเธียม เป็น half cell ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะมีนะครับเมื่อกี้ที่เห็นทีวีนะครับ เราก็จะมีเครื่องรับสัญญาณจากผ่านดาวเทียมนะครับนะครับ เราไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะรู้รับข่าวสารนะครับ นี่คือ ชุดหนองนาชุดเล็กที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จะมี ชุดนี้ด้วยครับ ก็คือไฟ สองชุดนะครับ ไฟส่องสว่างสุดหรือว่าในส่วนของ solar light นะครับ แสงสว่างนะครับ สามารถที่จะไปติดตามบ้านตามสวนนะครับทำงานพวกบ้านรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทชุดหนองนาต่างๆ อันนี้เป็นชุดประหยัดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับนะครับ สามารถรับแสงแดดใช้งานได้นะครับศูนย์บาทเลยครับ ค่าไฟศูนย์บาทครับ และไม่ต้องขออนุญาตนะครับ ไม่ต้องขออนุญาตเป็นระบบ off-grid นะครับ เป็นระบบ off-grid เทคโนโลยีทางด้านนวนวัตกรรมในส่วนของสนามแม่เหล็กด้วยนะครับ อันนี้เราถือว่าเราให้กับ ผู้บริโภคนะครับ คุ้มมากเลยครับ คุ้มมากเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ศูนย์ สาม หก โทษที ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด นะครับนะครับ อันนี้จากผลิตภัณฑ์จากของ เอส เอ็ม ซี ของเรานะครับ เอส เอ็ม ซี และผลิตโดยบริษัท เอ อี ซี นะครับ ผลิตโดย เอ อี ซี และจัดจำหน่ายโดยบริษัท เอส เอ็ม ซี นะครับ เอส เอ็ม ซี ของเรานะครับ อันนี้ก็ขอฝากนะครับ ก็คงมีแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม เราก็จะมา report ได้ว่ารายงานอัปเดตทีหลังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณบริษัท เอ อี ซี เอื้อเฟื้อในเรื่องสถาน